สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมช่างนกครับพามาเบิ่งครับนี่ อ่าผู้ใดที่ใส่รถรุ่นนี้อยู่นะครับ อี เอฟ สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ผู้ใดที่มีอ่าอาการนะครับ หูตัวนี้หลวมนะครับ นี่นะครับ เต้า ล้อหลังนะครับ ผู้ใดที่หูตัวนี้หลวมนะครับ อ่า มันสามารถนะครับ กลับได้นะครับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดตัวนี้ครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ทางเทิงนี้ครับ สามารถกลับลงมาไว้ตรงนี้ได้นะครับ แต่นะครับ แต่มันต้องสลับข้างครับ เอาซ้ายไปไว้ขวาเอาขวามาไว้ซ้ายครับ เต้าโครงหลังคาตรงนี้ มันถึงใส่ แบบเดียวกันได้นะครับ ครับก็ลองเบิ่งครับ รถผู้ใดนะครับ ที่เต้าตรงนี้หลวมนะครับ ให้สับเบิ่งนะครับ มันมีนำกันทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ นี่คือข้างขวา นี่คือข้างซ้ายนะครับ ของตัวรถ เอาซ้ายไปไว้ขวาครับ เอาขวามาไว้ซ้าย ใส่งาน ได้ปกติครับ แบบออกจากศูนย์ครับ ครับคลิปนี้ครับผมช่างนก มีสาระน่ารู้ มาบอกเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ